ในส่วนของคณะรณรงค์ก็ขอสรุปประเด็นสำคัญที่สุดในวันนี้ แน่นอนวันนี้เรามาเปิดเว็บเข้าชื่อนะคะ เว็บเข้าชื่อเสนอแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง เพื่อยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี ดังนั้นสิ่งแรกสำคัญที่สุดก็คือฝากไว้เลยนะคะ no senate vote dot net นะคะ พิมพ์ลงไปในเบราว์เซอร์ของท่าน ดับเบิลยู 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 ดอท โนเซเนตโหวต ดอท เน็ต แล้วก็ลงชื่อใช้เวลาไม่เกิน สอง นาทีแน่นอน นั่นคือประเด็นสำคัญที่สุดของวันนี้นะคะ ต่อมาคำถามที่คณะรณรงค์ของเราพบบ่อยที่สุด แล้วก็เป็นคำถามที่ทั้งเสียงดัง แล้วก็ได้ยินซ้ำบ่อยสุดก็คือว่ามันจะเป็นไปได้จริงหรือ ซึ่งวันนี้ถ้าเกิดว่าตั้งใจฟังกันตั้งแต่ต้นก็คงจะพอเห็นแล้วว่าความเป็นไปได้นั้นสูงสุด โดยส่วนตัวมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่เชื่อนะคะ ก็ขอเสนอ อ่า ให้จดจำกันไว้ว่าเรามีสัญญาณบวกแล้ว สาม ประการ สัญญาณบวก สาม ประการเป็นอย่างน้อย ข้อหนึ่งก็คือถึงวันนี้เนี่ย วันนี้เป็นวันเปิดเว็บเข้าชื่อ แต่ล่วงหน้าไม่กี่วันก่อนวันนี้เนี่ย ประชาชนเข้าไปลงชื่อไว้ล่วงหน้าแล้วถึงกว่าเกือบนะคะ เกือบ สี่หมื่น รายชื่อ แต่ว่าไฮไลท์ที่มันสำคัญสำหรับสี่เกือบ สี่หมื่น รายชื่อนี้เนี่ย ก็คือมันมาจากคนทุกฝั่งทุกฝ่ายจริงๆ หลายๆคนอย่างเช่นเมื่อกี้ท่านอาจารย์ก็เล่าว่าเป็นครั้งแรกที่เคยเข้าชื่อแบบนี้เลย เพราะฉะนั้น สี่หมื่น รายชื่อนี้เป็นเหมือนฉันทามติส่วนหนึ่งของคนจากทุกฝั่งทุกฝ่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเงื่อนไขที่น้อยที่สุดนะคะ และหลักการของความเสมอภาคของคะแนนเสียงเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ สัญญาณบวกประการที่สองก็คือ เรื่องของการแก้มสองเจ็ดสองเนี่ยเคยได้เสียงสนับสนุนในสภามาแล้ว จากทั้งฝ่ายรัฐบาลเองก็เคยเสนอ ฝ่ายค้านเองก็เคยเสนอ และที่สำคัญเราเคยมีสวถึง ห้าสิบ กว่าคนนะคะ เคยโหวตรับมาตราการแก้ไขมาตรานี้มาแล้ว ซึ่งหลายท่านลืมไป เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในรัฐสภาเนี่ยเราขาดอีกแค่ไม่กี่เสียง ซึ่งในการเดินสายของเราก็มั่นใจว่าจะได้พอแน่นอน สัญญาณบวกประการที่สามคือจังหวะเวลาอย่างที่ท่านอาจารย์สมชัยได้นำเสนอไว้ การที่เราจะเสนอร่างนี้เข้าไปในต้นเดือนมีนาคมเนี่ย ทันแน่นอน นะคะ แล้วก็เส้นทางของการเดินเข้าสู่สนามเลือกตั้งวันนี้คิดว่าไม่มีพรรคการเมืองใดหรอกค่ะที่ไม่อยากได้สนามที่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นจังหวะเวลา เพอร์เฟกต์กว่านี้ สมบูรณ์แบบกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ดังนั้นสรุปส่งท้ายโดยส่วนตัวมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยากกราบเรียนเชิญท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเข้ามาร่วมลงชื่อเป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของ ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นหนึ่งแสน หรือหนึ่งล้านรายชื่อนี้ เพราะว่าท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะยกมือโหวตในสภา แต่ท่านมาลงชื่อร่วมกับเราได้นะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหาทางการเมืองด้วยกัน ให้ทันก่อนการเลือกตั้งครั้งหน้า ขอบพระคุณค่ะ
ในส่วนที่ขอถามคุณโบณัฏฐานะคะที่ว่าเมื่อกี้คุณโบพูดถึงแนวทางบวก แล้วก็แนวทางลบที่ทางองค์การมองเจอคืออะไรบ้างคะแล้วจะแก้ไขยังไง
คือความท้อแท้ของประชาชน ความไม่มั่นใจในตัวเองของประชาชน ความรู้สึกว่า ไปลงจะเป็นการเสียเวลาหรือเปล่า นั่นคืออุปสรรคแรกของเรา ถ้าเราผ่านด่านแรกที่อยู่บนหน้าจอนี้ไปได้เนี่ยนะคะ ด่านอื่นไม่น่าเป็นห่วงแล้ว เพราะฉะนั้นความไม่มั่นใจของประชาชนคืออุปสรรคเดียวในตอนนี้นะคะ แต่เรายังมีเวลาอีกหลายวันนะคะ สี่วันที่ผ่านมาเราได้ สามหมื่นแปดพัน แล้ว ก็เชื่อว่าอีกไม่กี่วันก็น่าจะครบ เจ็ดหมื่น ค่ะ